สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านระหว่างบรรทัดนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสันติสุขมโรงศรีอยู่ในหนังสือพิมพ์แนวหน้านะครับฉบับวันจันทร์ที่ 20 เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่ากู้มาแจก 500,000 ล้าน อวสานเซลแมนแล้วตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเนี่ยคุณสันติสุขเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ การจะออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อเอามาแจกให้ประชาชน 50 ล้านคน ตามโครงการเติมเงิน 10,000 บาทเข้าดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะสร้างผลกระทบทางการเงินการคลังของประเทศในอนาคตอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือการดำเนินการเนี่ย ไม่ตรงปก เพราะเคยบอกว่าจะแจกเงินโดยไม่ต้องกู้เลยแม้แต่บาทเดียวจำได้ใช่ไหมครับ ประการที่1ครับนิด้าโพลเนี่ยได้เปิดเผยผลการสำรวจของประชาชนหัวข้อของการสำรวจคือโอเคไหมกับนายก สรุปเองเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาท นี่เป็นหัวข้อโพลนะครับถามว่าโอเคไหมนั่นแหละครับ ประเด็นความคิดเห็นของประชาชนกับเรื่องของแหล่งที่มาที่จะเอามาใช้ในการจัดทำโครงการนี้เนี่ย ที่มาที่รัฐบาลบอกคือการออกพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเอาเฉพาะประเด็นนี้ประเด็นเดียวเนี่ยนะครับ ปรากฏว่ามีประชาชนถึง 50.69% บอกว่าไม่เห็นด้วย รองลงมาคือ 18.70% ใช้คำว่า ไม่ค่อยจะเห็นด้วย แล้วก็อีก 14.89% บอกว่าเห็นด้วยมีเพียงแค่ 14.89% นะครับบอกว่าเห็นด้วยและที่เห็นด้วยมากๆเนี่ยมีอยู่ 13.35% ส่วนที่เหลืออีก 2.37% ไม่ทราบไม่ตอบไม่ได้สนใจ จะเห็นได้ว่ากลุ่มคนที่ไม่เห็นด้วย เอามารวมกันเนี่ยนะครับคือมีทั้งไม่เห็นด้วยเลยแล้วก็ไม่เห็นด้วยเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยจะเป็นสัดส่วนถึง 69% หรือว่า69%นอกจากนี้เนี่ยเมื่อถามถึงความคิดเห็นต่อนโยบาย ภายหลังการแถลงของนายกรัฐมนตรีปรากฏว่า 29.92% บอกว่าไม่เห็นด้วยเลย รองลงมาคือ 25.97% เห็นด้วยมากๆ 25.11% บอกว่าค่อนข้างเห็นด้วยและก็ 18.24% บอกว่าไม่ค่อยเห็นด้วย อีก 0.76% ไม่ทราบไม่ตอบไม่สนใจ จะเห็นได้ว่าประเด็นนี้เนี่ยเสียงมันก้ำกึ่งกันมากๆนะครับคือเกือบจะ 50-50 กันเลยพูดง่ายๆคือว่ามีเสียงที่ไม่เห็นด้วยเนี่ยเกือบ50ซึ่งถือว่าสูงมากนะครับสำหรับโครงการที่จะไปสร้างภาระหนี้ให้กับประเทศมหาศาลถึง 500,000 ล้านบาทแบบนี้นะครับ นี่เป็นประการที่1 ประการที่2ครับ นายกเศรษฐาทวีสินเนี่ย ยืนยันบอกว่าจะต้องเดินหน้าโครงการนี้ให้ได้ล่าสุดก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมมาในประเด็นที่ มีผู้ไม่เห็นด้วยกับการกู้เงินโดยมองว่าเศรษฐกิจของไทยเนี่ยยังสามารถเติบโตได้นะครับไม่ได้อยู่ในช่วงวิกฤตถึงขนาดที่จำเป็นจะต้องกู้เงินมากมายมหาศาลขนาดนี้ เศรษฐาย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งบอกว่าผมรับฟังนะครับและผมก็รับทราบ แต่อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับ ผมบอกอยู่ตลอดเวลาว่าประเด็นมันอยู่ที่วิกฤตและจำเป็นหรือไม่ซึ่งผมถือว่าวิกฤต10 ปีมานี้เนี่ยเศรษฐกิจเราขยายตัวแค่ร้อยละ 1.8 แต่คู่แข่งเราไม่ว่าจะเป็นเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียขยายตัวเท่าไหร่นะครับไปดูตัวเลขย้อนหลังมากันแล้วกัน ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเป็นยังไงบ้างค่าแรงขั้นต่ำขึ้นก็ไม่ได้เพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยไม่ได้มีการขยายตัวมากขนาดนั้น รายได้ขั้นต่ำจาก300 บาทเป็น337 บาทซึ่งถือว่าต่ำมากนะครับ ผมก็เห็นใจผู้ประกอบการนะครับทั้งผู้ประกอบการรายย่อยแล้วก็ขนาดกลางขึ้นมาเขาขึ้นให้ไม่ได้เพราะหลายเหตุผลนะครับกว่าที่การเจรจา FTA จะจบลงเนี่ยต้องใช้เวลาอย่างน้อย1ปีถึง2ปีกว่าโรงงานจะมาตั้งได้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้วกว่านโยบายอีกหลายๆนโยบายจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันต้องใช้เวลาครับ ฉะนั้นระหว่างนี้เราจะทำอะไรกันก็ฝากไว้แล้วกันนะครับนี่เป็นคำพูดของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และนี่ก็เป็นประการที่2ประการที่3ครับ สมชายแสวงการซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภา สมชายได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะครับโดยบอกว่าอย่างนี้ครับ ฝากคนไทยทุกคนช่วยกันคิดด้วยนะครับ ใช้สมองเนี่ยตรองกันหน่อยแจกเงินดิจิตอลกระตุ้นเศรษฐกิจจริงหรือไม่ มีคำพูดของ สมเกียรติตั้งกิจวานิชซึ่งจบปริญญาเอกมานะครับเป็นประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยหรือว่า TDRI ที่ไปบรรยายเรื่อง Building a Foundation for Exponential Growth นโยบายแจกเงินดิจิตอลโดยมีความเชื่อกันว่าจะสามารถสร้างเศรษฐกิจได้ใหญ่ขึ้นกับเงินที่ใส่ลงไป ถ้าใส่เงินไป 100% แล้วคิดว่า GDP จะโตขึ้น3เท่าหรือไม่ก็โตขึ้น6เท่าคือโตได้ 300% หรือ 600% คำถามของอาจารย์สมชัยเนี่ยคือถ้ามันมีสูตรพิเศษอย่างนี้จริงๆเนี่ยนะครับ ประเทศทุกประเทศในโลกนี้เขาคงไม่ต้องคิดยุทธศาสตร์การพัฒนาขึ้นมาแล้วครับแจกเงินไปเรื่อยๆ แจกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเงินมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆถ้าแจก 10,000 บาทก็คงจะโตแบบพรวดพราดอะไรทำนองนี้ นี่แหละครับเป็นคำพูดของอาจารย์สมเกียรตินะครับ ประการที่4ครับ ประเด็นที่บอกว่าเศรษฐกิจวิกฤตจนต้องกระตุกเครื่องยนต์หรือว่ากระตุกด้วยการแจกเงิน 5 แสนล้านบาทเนี่ยข้อมูลตรงนี้จริงหรือไม่จริงอย่างไร เอาอย่างนี้นะครับประการแรกเนี่ย บริษัททั่วไปส่วนใหญ่ที่อยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่มีผลประกอบการที่มีกำไรทั้งนั้นนะครับยกตัวอย่าง บริษัทที่ชื่อว่า SC Asset เพิ่งจะโชว์ผลงาน 9 เดือนปรากฏว่านิวไฮหมดเลยนะครับทั้งยอดขายและก็รายได้จากการขายมีรายได้จากการดำเนินงานทั้งหมดจำนวน 15,669 ล้านบาท มีอัตราการเติบโตอยู่ที่10% กำไรสุทธิคือ 1,631 ล้านบาท หรืออย่างบริษัทที่ชื่อว่าแสนสิริ นี่ก็เพิ่งประกาศกำไร 9 เดือนปี 2566 ปรากฏว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะครับนับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทมาเป็นเวลานาน 39 ปีเข้าไปแล้ว แสนสิริเนี่ย ต้องไม่ลืมว่าคนที่ชื่อเศรษฐาทวีสินคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันเนี่ยเคยเป็นผู้ถือหุ้นและก็เป็นผู้บริหารอยู่ ผลประกอบการช่วง 9 เดือนในปี 2566 กำไรสุทธิ 4,760 ล้านบาทนี่แค่ 9 เดือนนะครับ นี่แค่ 9 เดือนเท่านั้นนะครับกำไรเนี่ยมากกว่ากำไรสุทธิทั้งปีของปี 2565 คือมากกว่าปีที่แล้วมากกว่าถึง 4,280 ล้านบาทด้วยกัน นี่มันคืออะไรครับ มันคือวิกฤตเศรษฐกิจจริงแหละครับ บริษัทอสังหาริมทรัพย์เหล่านี้รวมถึงบริษัทอีกมากมายหลายบริษัทในภาคส่วนของธุรกิจเนี่ย เขาจะมีผลกำไรเขามีรายได้เขาประกาศแจกโบนัสได้ยังไงครับถ้าเกิดเศรษฐกิจมันวิกฤตนี่นะครับ ประการที่2ครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ได้นำเอาตัวบ่งชี้ทางเศรษฐกิจไทยมาเปิดเผยกันแล้วก็ยืนยันว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยไม่ได้วิกฤตนะครับ จากรายงานภาวะเศรษฐกิจไทยล่าสุดมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องและไตรมาสที่3ของปี 2566 เศรษฐกิจปรับตัวดีขึ้น โดยเฉพาะการบริโภคภาคเอกชนในไตรมาส3เนี่ยขยายตัว อยู่ที่ร้อยละ 6.3 เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ในเมื่อการบริโภคภาคเอกชนเขาไม่ได้มีปัญหาเขาไม่ได้วิกฤตและจะไปแจกเงินให้ประชาชนบริโภคทำไมล่ะครับ นี่เป็นคำถามนะครับ รายงานข่าวบอกว่าแหล่งข่าวของธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับ เรื่องความจำเป็นเนี่ย มันมีความจำเป็นน้อยมากเหลือเกินในการกู้เงินโดยเฉพาะการกู้แล้วเอาไปแจกยิ่งไม่จำเป็นเลย เพราะว่าภาคการบริโภคยังขยายตัวนะครับอัตราการว่างงานก็ยังต่ำอยู่ซึ่งไม่ใช่วิกฤตแน่นอนวิกฤตคืออะไร วิกฤตคือมันมีช็อค ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับสะกดว่า SHOCK คือมันช็อคครั้งใหญ่จนทำให้เศรษฐกิจเนี่ย ไม่สามารถเติบโตได้พูดง่ายคือว่าลดอัตราการเจริญเติบโตอย่างรุนแรงเลยอย่างเช่นในปี 2541 GDP ในต่ำสุดในช่วงวิกฤตตอนนั้นติดลบนะครับ ติดลบไป 7.6% ธุรกิจล้มละลายเยอะมากคนตกงานมากมายต่างชาติหอบเงินกลับค่าเงินบาทของเราก็ตกต่ำลงฮวบฮาบเลยนะครับระบบสถาบันการเงินอ่อนแอไม่ทำหน้าที่ อยากจะเสนอแนะให้รัฐบาลเนี่ยยกเลิกความคิดในการแจกเงิน โดยอ้างว่าเอาไปกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับยกเลิกนะครับแต่ควรจะให้ความสำคัญในการนำเงินหรือว่างบประมาณของประเทศเนี่ยเอาไปเพิ่มศักยภาพของประเทศเพราะจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนมากกว่าเนื่องจากการแจกเงินเนี่ยอาจจะทำให้ GDP ของประเทศมันโตขึ้นมาก็ได้2 ถึง 3 ไตรมาสสุดท้ายมันก็จะกลับไปอยู่ในระดับเดิมนั่นแหละครับ การแจกเงินเนี่ยมันก็เหมือนกับการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ถ้าเกิดว่ากระตุ้นได้จริงทำไมถึงไม่มีประเทศไหนเขาใช้วิธีการนี้เป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจล่ะครับ อาจจะใช้บ้างคือช่วงที่เกิดวิกฤตอย่างวิกฤตโควิดเป็นต้นซึ่งทำเพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนเท่านั้นนะครับมันไม่ใช่เพื่อการกระตุ้นอะไรทั้งสิ้นเลยไม่ใช่เลย ส่วนนโยบายการแจกคูปองของญี่ปุ่นเนี่ยก็เป็นการช่วยสวัสดิการช่วยครอบครัวที่มีรายได้ต่ำเท่านั้น เขามีหนี้สาธารณะต่อ GDP เนี่ยไม่ต่ำกว่า260% นะครับเศรษฐกิจเสื่องซึมมาหลายสิบปีซึ่งต่างจากเศรษฐกิจของไทยเรา และนอกจากนี้เนี่ยยังมีความกังวลว่าโครงการเติมเงินดิจิตอลนี้แหละครับอาจจะไปซ้ำรอยกับโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลยุคก่อนด้วยนี่เป็นความเห็นของแหล่งข่าวจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ แต่เนื่องจากเป็นแหล่งข่าวขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยนามกันแล้วกัน นี่เป็นประการที่4ครับ ประการที่5ครับ ถ้าเกิดเราดูตามเส้นทางกรรมวิธีดิจิตอลเนี่ยเราจะเห็นว่ายังมีการตรวจสอบตามกฎหมายอยู่ แล้วก็ยังสุ่มเสี่ยงที่จะต้องมีคนติดคุกติดตารางนะครับถ้าหากว่าเดินหน้าฝ่าฝืนกฎหมายแล้วสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติขนาดนี้เนี่ยนะครับ เริ่มต้นที่คณะกรรมการกฤษฎีกา เริ่มต้นตรงนี้ก่อนกฤษฎีกาจะมีความเห็นว่ายังไง หลังจากนั้นเนี่ยสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ซึ่งมีการตั้งคณะทำงานติดตามตรวจสอบแล้วเนี่ยผลจะเป็นอย่างไร อีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าสตง.ตั้งคณะทำงานตรวจสอบแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนอีกองค์กรหนึ่งสำคัญมากๆนะครับคือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.มีเรื่องร้องเรียนเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่านโยบายนี้พรรคเพื่อไทยไปแจ้งกับกกต.บอกว่าจะเอาเงินมาจากการบริหารงบประมาณปกติไม่ได้เคยบอกนะครับว่าจะต้องกู้เงินถึง 500,000 ล้านบาทไม่เคยพูดเลยแม้แต่คำเดียว พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการตรวจเงินแผ่นดินพุทธศักราช 2561 ในมาตรา 8 เนี่ยบัญญัติเอาไว้ บอกว่าเพื่อประโยชน์ในการระงับหรือยับยั้งความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแก่การเงินการคลังของรัฐ ให้ผู้ว่าสตง.เสนอผลการตรวจสอบการกระทำที่ไม่เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยวินัยการเงินการคลังของรัฐและอาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่การเงินการคลังของรัฐอย่างร้ายแรงเสนอต่อคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินหรือว่าคตง.เพื่อพิจารณา หากคณะกรรมการเห็นพ้องด้วยกับผลการตรวจสอบก็ให้คณะกรรมการจัดให้มีการประชุมร่วมกันระหว่างกกต.กับปปช.เพื่อปรึกษาหารือในกรณีที่ที่ประชุมร่วมมีมติเห็นพ้องกับผลการตรวจสอบดังกล่าวด้วยคะแนนเสียงไม่ต่ำกว่า2 ใน 3 ของจำนวนกรรมการที่ลงคะแนน ให้ประธานคตง.ประธานกกต.แล้วก็ประธานปปช.เนี่ยร่วมกันลงนามในหนังสือแล้วแจ้งไปยังสภาผู้แทนราษฎรไปยังวุฒิสภาแล้วก็ไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อทราบโดยไม่ชักช้าและให้เปิดเผยผลการตรวจสอบดังกล่าวให้ประชาชนได้รับทราบด้วย คำถามคืออย่างนี้ครับ แล้วสภาผู้แทนราษฎรจะว่ายังไงครับ และวุฒิสภาเนี่ยจะผ่านให้หรือเปล่าครับและสุดท้ายใครต้องเป็นคนรับผิดชอบยังไงครับ ถ้าเกิดว่ากฎหมายผ่านไปได้เนี่ยก็ต้องมีการร้องศาลรัฐธรรมนูญ รวมถึงยังมีประเด็นเรื่องการทุจริตประพฤติมิชอบหากพบว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมายและไปสร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติเนี่ยหากปปช.ชี้มูลทางอาญาก็ต้องไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับ สุดท้ายครับคุณสันติสุขบอกว่ากู้มาแจก 500,000 ล้านมันจะจบลงในท่วงทำนองอวสานเซลแมนหรือไม่ต้องติดตามนะครับ